นี่โอเคมีแสงได้กล่องละ นี่ครับตรงนี้ ผู้ชมอยู่นี่ อยู่นี่มาเอานี่กัน
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
สวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับ มีผมปาโน่นจากช่อง PJ TPE อีกแล้วเยี่ยมชมนี่ วันนี้ผมก็จะพามาหาสมบัติกันแล้วผู้ชมครับจังหวะนี้ครับ ก็ กดเข้ามาเลยผู้ชมโอเคครับเขาให้วาดรูปผู้ชมวาดอะไรดีนะวันนี้ ผมได้เต่ามาหลายวันแล้วผู้ชมอยากได้อย่างอื่นมาอะไรดีเนาะ เราจะโชว์ความศิลป์นะผู้ชมครับ เราก็จะมาวาดรูปที่แบบว่า ศิลป์นิดนึงผู้ชม นี่เดี๋ยวผมโชว์ นี่ครับผู้ชม น่าจะได้ผู้ชมครับ ผู้ชมอ่านออกไหมผู้ชมผมวาดอะไร เฮ้ยทำไมมันสุ่มได้แต่เต่าอย่างเดียว ทุกวันเลยได้แต่เต่าไม่ได้ตัวอื่นเลย กดที่ปากเหมือนเดิมผู้ชมใครที่ได้อย่างอื่นผู้ชมถ้าเป็นมังกรเป็นอะไรผู้ชมก็ ถ้าอย่างนี้ถ้ากดไม่ขึ้นผู้ชมวาดเสร็จแล้วออกก่อนผู้ชม โอเคครับแล้วกดใหม่ กดอีกทีนึงก็น่ารอ2 วิ อย่ากวนข้ากำลังคิด อะไรอะ ท้องฟ้าพระสุธา กว่าจะขึ้นได้19ยังอยู่ที่เดิม พอตอนเที่ยงมันชอบเปลี่ยนที่คุณผู้ชมครับอันนี้ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยเราก็ ตอนนี้เวลา จะ7 โมงคุณผู้ชมครับใครที่ ตอนเช้าก็ไปที่เดิมคุณผู้ชมครับไป เกาะสวรรค์ใหม่ ถ้าเกิดตอนเที่ยงเดี๋ยวมันเปลี่ยนที่ผมมาบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้มันยังอยู่ที่เดิมเราก็ไปที่เดิมก่อนไป ผมอาจจะเนี่ยโอเค เกาะสวรรค์ใหม่คุณผู้ชมครับที่เดิมครับไป โอเคคุณผู้ชมครับก็เป็นเกาะสวรรค์ใหม่นะครับเราก็นะคุณผู้ชมครับอยู่ตรงคาตูนะคุณผู้ชมคาเตวานะคุณผู้ชมครับผมก็ ลงไปเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นตาที่2คุณผู้ชมตาแรกไม่ได้อัดนะครับเพราะว่า ลงไปแล้วเจอที่แล้วไปรอเก็บของคุณผู้ชมคือป้ายมันขึ้นมาใช่จังหวะที่มันยังไม่มีไฟอ่ะ ต่อยกันยับเลยคุณผู้ชมไม่ยิงต่อย <laughs> โอ้โห เอ้ยรอให้เก็บของก่อนก็ไม่ได้ของยังไม่มาเลยคุณผู้ชมจังหวะนี้ก็ลงไปเลยคุณผู้ชมว่าอยู่แถวนี้แหละ คือขุดตรงนี้คุณผู้ชมแล้วก็ตามมาซิโมไปก็รีบๆเหนือกันชมครับใครที่มีลิงก็เอาลิงมาใครมีโคโน่ก็เอาโคโน่มาคุณผู้ชมครับใครมีหมัดเอาหมัดมาด้วยก็ได้คุณผู้ชมครับเพราะว่าตรงนี้คือแบบ คนต่อยกันมันมากคุณผู้ชมครับต่อยกันยับเลยนี่ครับจังหวะนี้ผมก็ ขุดแล้วคุณผู้ชมแล้วก็วิ่งตามคุณผู้ชม ตามครับและนี่มันกวนคุณผู้ชมคือมันไม่วิ่งตรงนะมันชอบวิ่งซิกแซกเห็นปะ มันจะวิ่งไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังแล้วมันก็วิ่งดูเลยกว่าจะมาเจอแล้วคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ก็ขุดไป ขุดไป ส่วนเรื่องโทเค็นในโหมด 44 ที่มันบั๊กนะครับ GM เขากำลังแก้ให้อยู่นะมันขึ้นแล้วผมรอก่อนนะ รอมันมีแสงก่อนจะเพิ่งเข้าไป นี่โอเคมีแสงได้กล่องละ นี่ครับตรงนี้ ผู้ชมอยู่นี่ อยู่นี่มาเอานี่กัน บอกว่าอยู่นี่ไปต่อยกันอยู่ตรงนู้น จะพิมพ์บอกยังไงเนี่ย อันว่าผมไม่บอกใครผม อยู่นี่ครับนี่ยิงไปเถอะได้แล้วไม่ดีกว่า ตายไปสินี่เนี่ยสมควรที่ยิงคนอื่น <laughs> ยิงกันยับคุณผู้ชมครับคือแบบ <laughs> เที่ยวนี้ผมไม่ได้มายิงใครคุณผู้ชมผมมาเก็บเฉยๆคุณผู้ชมครับโอเคได้มาแล้วกล่อง มีหลายคนถามว่าเอ้ยกล่องครับมันได้อะไรครับก็ กล่องนั้นมันได้เป็นนี่นะคุณผู้ชมครับเป็นโทเค็นนะครับเป็นกล่องสุ่มโทเค็นมีตั้งแต่1อันจนถึง10อันถ้าโชคดีก็ได้10อันคุณผู้ชมถ้าโชคไม่ดีก็ได้แค่1อันคุณผู้ชม แล้ววิธีหาโทเค็นง่ายๆคุณผู้ชมครับมีด้วยกันอยู่4วิธีนะคือ1เลยเก็บจากกล่องนี้2เก็บจาก map 3เก็บจากโดรนคุณผู้ชมก็คือตรงไหนที่มีโดรนเราสังหารคนที่นั่นเราจะได้โทเค็นจากกล่องศพและก็4คุณผู้ชมครับก็คือเล่นในโหมด44แล้วก็ได้โทเค็นถามว่าพี่ครับไม่รวมกันไม่เห็นใช้ได้ GM กำลังแก้อยู่ครับ GM เพิ่งจะรู้เมื่อคืนนะครับโอเคนะครับตามนั้นเดี๋ยว GM แก้แล้วเราก็สามารถใช้ได้นะคุณผู้ชมครับตามนั้นนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ล็อกอยู่คุณผู้ชมครับมันจะเปิดเป็นรายวันคุณผู้ชมก็คือไอ้ตรงที่ล็อกอยู่ด่านต่อไปอ่ะมันจะเปิดตอนวันที่22คุณผู้ชมครับก็คือตอนเนี้ยตอนที่เราเดินไปถึงแล้วก็ยังไม่สามารถเปิดได้นะคุณผู้ชมครับก็คือง่ายว่าทุกตัวเดินไปถึงเนี่ยบ้างเนี่ยมันล็อกอยู่คุณผู้ชมเปิดวันที่22นะใครที่มาถึงตรงนี้แล้วไปต่อไม่ได้ไม่ต้องตกใจคุณผู้ชมครับวันที่22เดี๋ยวเขาเปิดให้คุณผู้ชมเขาเปิดเป็นรายอาทิตย์นะครับตามนั้น ไปแล้วคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคุณผู้ชม